สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมแล้วก็ Merry Christmas กันนะครับทุกคนวู้ฮู้ก็เนื่องจากวันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะครับผมก็จะมาอวยพรนะครับผมขอให้คริสต์มาสปีนี้เป็นคริสต์มาสที่อบอุ่นสำหรับทุกคนนะครับผมขอให้ พบเจอแต่ความสุขนะก็หนาวนะครับก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วย ก็ไอเกมคริสต์มาสที่ผมเล่นปีที่แล้วนะครับผมเกมนี้ครับผมคือก็ ปีนี้ก็ยังอยู่นะครับ ก็คุณแค่พิมพ์คำว่าคริสต์มาสนะฮะพิมพ์คริสต์มาสแล้วคุณจะสังเกตเห็นกล่องของขวัญที่มันเด้งดึงอยู่ตรงนี้นะฮะกดเข้าไปครับผมก็จะมีบอลลูนเด้งขึ้นมา นี่พร้อมกับซานต้าโบกมือให้เรานะฮะ <laughs> ก็ loading นิดนึง ทำสิ่งชีวิตซานต้ายังอยู่ฮะเกมพวกนี้ยังอยู่แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมพวกนี้นะฮะถึงแม้ว่าเกมมันจะน่ารักเพียงใดนะก็ถ้าใครอยากเห็นว่าเกมน่ารักยังไงก็ไปดูไลฟ์สดปีแล้วหรือไม่ก็ ไปดูคลิปปีที่แล้วได้นะครับผมเกมมันน่ารักจริงๆนะฮะก็วันนี้ผมจะมาบอกข่าวเกี่ยวกับเกม Marvel Snap แล้วก็ผมเผื่อใครที่แบบว่ายังไม่ตัดสินใจจะเล่นนะหรือแบบเกมมันเล่นยังไงวะหรืออยากจะเล่นนะฮะแต่ก็ยังไม่คิดจะเล่นสักทีนะผมมีข่าวจะมาบอกนะฮะสำหรับเกม Marvel Snap นะมันก็คือกิจกรรม Happy Winterverse นะฮะก็คือการล็อกอิน แล้วมันจะได้ของรางวัลนะคือไม่ต้องล็อกอินทุกวันล็อกอินวันไหนได้ของรางวัลนั้นนะฮะแล้วคุณจะสังเกตเห็นว่าวันที่25ซึ่งก็คือวันคริสต์มาสเนี่ยคุณจะได้การ์ดหนึ่งนะครับผมก็คือ Nick Fury พร้อมลายเซ็นของป่า Samuel L. Jackson นะครับผมคนที่แสดงเป็น Nick Fury คือต่อให้คุณแบบ คุณไม่ได้ชอบ Marvel Snap หรือแบบไม่ได้ชอบ Marvel อะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าคุณเป็นแฟน Samuel L. Jackson เนี่ยคุณพลาดไม่ได้เลยนะฮะถ้าคุณเป็นแบบแฟนคลับซามูเอลเนี่ยลายเซ็น Samuel L. Jackson ผมคุณไม่ทำอะไรเลยคุณแค่โหลด Marvel Snap มาครับแล้วก็ล็อกอินเข้าไปคุณก็จะได้ลายเซ็น Samuel L. Jackson เลยนะผม แล้วสำหรับใครที่อยากจะ คิดว่าจะแบบเล่น Marvel Snap ดีไหมว่าหรือแบบยังไงดีแบบไม่รู้จะเริ่มเล่นดีไหม ผมแนะนำเลยถ้าคุณคิดจะเล่นหรือแบบสักนิดนึงในส่วนลึกของจิตใจคุณที่จะเล่น Marvel Snap ผมแนะนำให้คุณล็อกอินเข้ามานะฮะวันที่25นะครับผมเพราะคุณจะได้การ์ด Nick Fury ไปนะฮะซึ่งเป็น skin นะฮะ skin Nick Fury พร้อมลายเซ็น Samuel L. Jackson สุด exclusive นะครับผมที่แจกเฉพาะวันที่25ปีนี้เท่านั้นนะฮะอันนี้ผมมาขายของนะผมถึง Marvel Snap ไม่ได้จ้างผมแต่ผมรู้สึกว่ามันแบบมันค่อนข้างดีนะฮะที่แบบ คนที่คิดจะเล่นแต่ก็ไม่เล่นสักทีหรืออะไรเนี่ยแค่มาล็อกอินเฉยๆคุณได้ลายเซ็นของดาราซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกไปแล้วอ่ะเจ๋งจริงๆนะฮะ แล้วก็บอกไว้ก่อนนะผมว่า Nick Fury เนี่ยเป็นการ์ด pool 3นะผมคุณอาจจะงงเป็นผู้เล่นใหม่หรือแบบอาจจะไม่เคยเล่น pool 3คืออะไรเอาเป็นว่าสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย มันคือการ์ดที่โคตรดีแล้วผมซึ่งคุณจะได้ไปฟรีๆนะฮะก็คือ เกมนี้คือต่อให้คุณมี skin นะแต่ว่าคุณไม่มีแบบตัวหลักอ่ะ ถ้าคุณนึกคือง่ายๆสมมติคุณเล่น ROV ถ้าคุณมี skin แต่คุณไม่มีตัวหลักคุณเล่นไม่ได้ถูกไหมแต่เกมเนี้ยคุณแค่มี skin คุณก็เล่นได้แล้วคุณไม่จำเป็นต้องมีตัวหลักคุณก็เล่นได้เลยนะฮะก็ตามนั้นนะครับผม นั่นแหละลายเซ็น Samuel L. Jackson นะเขาเซ็นไว้ค่อนข้างสวยด้วย นั่นแหละการ์ดใน Fury มันการ์ด pool 3นะฮะก็ ปกติผู้เล่นใหม่ก็คือจะอยู่ที่พูล1นะฮะก็คือมันคือการ์ดเทพนั่นเองนะฮะผมอธิบายง่ายๆเลยนะคือสำหรับผู้เล่นใหม่คือมันโคตรดีนะฮะ ซึ่งการ์ดที่ผมก็ยังไม่มีนะซึ่งมันดีมากฮะ แล้วก็พวกของเติม skin อะไรพวกนี้ครับผมคือไม่สำคัญครับ หลักๆก็คือ Samuel L. Jackson ครับผมก็ไป login กันมาได้นะผมมาแจ้ง เท่านี้แหละนะครับ ปีนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็อยากจะมาอวยพรนะ อวยพรแฟนคลับอะไรของผมนะผมมาไม่ใช่แฟนคลับ subscriber อะไรอย่างงี้ คนที่ติดตามผมมา ก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปเลย คริสต์มาสก็มาอัพสักหน่อยแล้วกันอวยพรหน่อยให้มีความสุขมากๆอะไรอย่างงี้นะฮะก็คือจะพยายามกลับมาทำคลิปอย่างเต็มที่นะครับผม ซึ่งเป้าหมายของผมก็คือที่ผมเคยพูดไหมว่าวันที่7 มกรานะครับผมของปีนี้นะก็คือเป้าหมายของผมผมได้บอกไปแล้วว่าผมเป้าหมายคือ 10,000 Subscribe ภายในปีนี้นะผมซึ่งปีนี้ผมได้ทำมาได้ทั้งหมด 309 Subscribe นะฮะตอนนี้ก็ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ยังไม่ได้กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมได้นะผมในการกด Subscribe นะครับผมเพื่อให้ผมได้บรรลุเป้าหมาย 10,000 Subscribe ภายในปีนี้ ซึ่งเหลือเวลาอีก6วันนะฮะก็6วันกับอีกประมาณ 90,000 เอ้ย 9,700 Subscribe นะผมจริงๆก็ไม่ถึง700หรอกแต่ก็ ประมาณนั้นโอเค <laughs> อีกยาวไกลก็นี่ไลฟ์สดอันนี้ครับผมเล่นเกมคริสต์มาสที่ผมเปิดให้ดูต้นคลิปนะฮะก็ไปดูกันได้นะผมเป็นเกมที่น่ารักมาก <laughs> ตอนนี้ผมกากจังเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ย นั่นแหละครับผมก็ฝากติดตามกันต่อไปนะผมถึงแม้ผมว่าจะ พูดไม่รู้จะกี่รอบแล้วบอกว่าจะกลับมาทำคลิปทำคลิปทำคลิปแต่ก็ไม่กลับมาสักทีนะฮะ ก็ขอโทษจริงๆก็ขอโทษจากใจเลยนะฮะโอ้ผมจะกลับมาทำ จริงๆแล้วเอาจริงๆแล้วผมหาคอนเทนต์ไม่ได้จริงๆแล้วผมว่าผมจะมาบุกเบิกวงการ Marvel Snap หรือถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เล่น Marvel Snap ผมก็จะเล่นเกมอื่นผมจะหาเกมมาเล่นให้คนดูให้ได้อะคุณ request มาได้นะผมว่าให้ผมอยากเล่นเกมอะไร ที่ไม่ใช่ Slam Dunk นะครับผมบอกตรงนี้อีกรอบหนึ่งย้ำอีกรอบหนึ่งผมไม่ได้เล่น Slam Dunk แต่ผมแค่ไม่มีคอนเทนต์กันมาแล้วผมแค่ไม่ได้ตามแล้ว ถ้ามันมีคอนเทนต์ผมก็จะอัพนะครับผมอย่างคอนเทนต์โลกคู่ขนานแบบเนี้ยถ้าผมแบบ มีเวลา research หรืออะไรแบบเนี้ยคอนเทนต์โลกคู่ขนานแบบใน ไมเคิลจอร์แดนลูคาว่าไคเดซากุเรนิสลอตแมนอะไรอย่างเงี้ยก็ ผมก็จะกลับมาทำนะฮะผมก็จะแบบมาทำอะไรอย่างงี้นะถ้าจะเจอตัวที่มันเหมือนแบบเหมือนจริงๆอ่ะ อุ้ยโฆษณาอะไรเนี่ยช่างมันก็ นี่คือผม ผมอยากบอกเลยว่า แบบว่าอยู่จะเป็นใครนะผมไม่อยากให้แบบคุณมาเถียงกันอะไรแบบนี้มัน ไม่ดีนะฮะผมอย่าด่ากันในคอมเมนต์ผมนะครับผมไม่อยากจะตอบอะไรเท่าไหร่นะผมก็ โอเคครับผมก็ ค่อยๆคุยกันดีกว่า อีก6วันจะปีใหม่แล้วก็ อวยพรเผื่อปีใหม่เลยแล้วกันก็ขอให้6วันที่เหลือเนี่ยคุณได้ทำตามเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้นะผมขอให้มีความสุขนะครับใน6วันที่เหลือ ขอให้มีความสุขทุกวันนะผมให้ทุกวันนั้นมีความสุขนะครับผมแล้วก็ขอให้เขาได้แล้วเขาไม่ไปไหนนะผมขอให้เขาดาวแล้วเขายังอยู่นะ <laughs> โอเคครับผมก็ ฝันดีทุกคน เอ๊ะ ฝันดี ผมอัดคลิปตอนเที่ยงคืน 48ฝันดีทุกคนนะฮะ มีความสุขมากๆวันคริสต์มาสทุกคน นั่นแหละ Merry Christmas ครับทุกคน มีความสุขมากๆอบอุ่นอบอุ่น ขอให้เป็นคริสต์มาสที่อบอุ่นนะครับ